นะคะที่มาร่วมกิจกรรมมาด้วยจิตด้วยใจนะคะไม่ได้มีค่าจ้างรางวัลอะไรนะคะแต่ถ้าท่านนายกจะมอบรางวัลในวันนี้เราก็รับเหมือนเดิมนะคะท่านนายกถึงแม้ท่านจะลืมนะคะเรามีเลขบัญชีพร้อมเพย์นะคะพร้อมนะคะท่านนายกนะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะที่จะมอบรางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะให้กับนางรำของเรานะคะท่าน เฉลิมวงศ์คำนะคะอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงนะคะอย่าให้แพ้รักโลกทองนะคะวันนี้น้องๆก็ยินดีรับรางวัลเช่นเคยนะคะขอบพระคุณล่วงหน้าณโอกาสนี้เลยนะคะท่านนายกค่ะอดีตนายกนะคะต้องขอบพระคุณพร้อมหรือยังคะนางรำ
นางรำเราจะพร้อมแล้วนะคะ
ชมเพลงเตรียมหรือยังเรียบร้อย
เตรียมเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยนะคะ
เตรียมเรียบร้อย แล้วเราแค่ฝึกเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ใช่เราฝึกแค่
จัดสถานที่เสร็จเราก็เข้าไปฝึกซ้อมเราอาจจะไม่ถูกกับเพื่อนเขาหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะแต่วันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ แต่ก็อยาก เต้นกับ
เราอยากรำ
ค่ะอยากรำนะคะ
กับคณะนี้นะคะถึงแม้ว่าเรามีเวลาซ้อมน้อย
ใช่ค่ะ
เพราะเมื่อวานเรามาเตรียมสถานที่ที่นี่นะคะ 2 วัน
2 วันนะคะมาเตรียมสถานที่
ทีมนี้ซ้อม2วันนะคะซ้อม 2วันแล้วเราไม่ได้มาเราก็ดูในคลิปเราซ้อมในคลิปนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่รุนรีคลิปแต่มัน คุณครูท่านสอนดีนะคะก็คือคุณครูอ้อยนะคะเป็นเจ้าพนักงานพัสดุชำนาญงานนะคะที่ฝึกซ้อมนะคะรำให้ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมี
คุณครู ใช่ เราไม่อยากให้ถึงวันนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่น้องจะอยู่กับเรานะคะน้องจะโอนย้ายพูดแล้วน้ำตาจะไหล
ใช่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยว พูดแล้วน้ำตาจะไหลเพราะว่าพี่อ้อยจะย้ายแล้วนะคะแล้วก็อีกคนนึงนะคะ
ธัญกรอรุณเรืองนะคะนักวิชาการศึกษาก็จะโอนย้ายอีกเหมือนกันนะคะวันนี้เราจะเสียบุคลากรไป2ท่านนะคะ
ซึ่ง แล้วก็แนะนำแม่อ้วนนะคะจะเป็นประธานชมรมนะคะ
ประธานชมรมนะคะ
ตอนนี้นางรำเราพร้อมแล้วพร้อมหรือยังคะ
พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วคะ
ขอเสียงนางรำหน่อยค่ะ ฮิว
โอเค พร้อมแล้วจัดมาได้เลยนะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะคะพบกับการแสดงฟ้อนรำนะคะในชุดเพลง
ค่ะ
อะไรนะคุณ ค่ะ พักมาแต่ชาติก่อนก็อยากฝากไม่ได้เธอค่ะนายกสิไปอันนี้จักหน่อยก่อน
เหมือนฮักมา จากชาติที่แล้ว ฮักบ่เห็น แวว ก็ยืนต่อแถวรอ ใจ ยน้อ โอ้ โอ้ยน้อความรู้สึกบอกน้องได้ ลองยิ้มใส่มือแรกเห็นเสน่ห์ ใจเอ๋ยคือจังเป็นดอกคนเคยพบกันมาแต่นานแล้ว ไอ้เอ๋ยน้องเขาแล้วบอกใจขาดแค่สายตาไอ้เที่ยวส่ง มีสังหรณ์ให้รับรู้ไอ้คือผู้ที่สองหาไอ้คือผู้ที่สองหา โอ้ยน้อคือเห็นหน้าไอ้สุมือ คือหอดทุกนาทีใจ ฟังกันไกลละนานนานลายยืนยันว่าฮักอาย บ่สนมีสิ่งใดมาขวางกันแค่มีกันทุกก้าวย่างถามหัวใจเป็นหมื่นครั้งก็มีอายแค่ผู้เดียวก็มีอายแต่ผู้เดียวนะ เที่ยวเทียนใจบ่ให้จางแทนความหวังบ่ให้ขาดตอน คือหักมาแต่ชาติก่อนอุ่นหนาวเย็นร้อนก็บ่ลืมจักที บ่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าเป็นหยังต้องหักขนาดนี้ สิ่งที่หวังยังต้องคอยนานปี แต่ใจดวงนี้ก็ยินดีรออาย โอ้ยน้อย่านแต่ในหัวใจอายของไม่สิลืมลงเสน่ห์อาย โอ้ยน้อบ่ซื่อตรงดอกคือคำที่เกี่ยวมาสัญญาไว้ อายเอ๋ยซอยดูตนคนคอยท่าแม่นไผมาเนาแล้วแล้วหักตั้งแต่ชาติที่แล้วอย่าหมกแก้วดอกสู้กินอย่าหมกแก้วดอกสู้กิน นะ อายเอ้ย
เหมือนใจฮักต้องมนฟ้าดลบันดาลส่งข้ามฟังโค้งมาเจอ หนุ่มเขมราชฝากตัวหัวใจให้เธอเด้อจำฟ้าเมืองลาว หรือมนต์พญานาคชักพาให้มาไกลอบอุ่นใจสองเรา เป็นพยานใจฮักใจบ่มีเท่าฮักสาวลาวแก้มแดง กราบขอพรเจ้าปู่ตาผู้แขนคอ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแดง สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา เหมือนใจฮักต้องหมดฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา ฮักจึงบ่เว้าเล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาทา ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
ฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อ
กราบขอพรเจ้าปู่ตาผู้แขนค กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแดง สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา ถึงได้ฮักต้องหมดฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา ฮักจึงบ่เว้าเล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาห์ ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
ฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อ
น้องอะไรกัน
เป็นยังไงคะท่านประธานพี่น้อง เอาสอบมือหนึ่งกับท่านมูอยู่เด้ ท่านเฉลิมบอกว่าไปสอบเพิ่นว่า2 โมงเพิ่นว่าไป